ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เกษตรกรทุกท่านนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับทักทายตอนเช้า มื้อนี้วันที่ อ่ายี่สิบ เอ็ดนะครับพฤศจิกายนนะครับ อ่าเฮาไปส่งลูกค้านะครับในพื้นที่ มื้อนี้นะครับสองร้อยกระสอบนะครับไปส่งในพื้นที่ อ่า ไปทางไปทางขอนแก่นพู้นล่ะครับอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับสองร้อยกระสอบนะครับขอบคุณลูกค้านะครับ จัดส่งให้เมื่อวานเราจัดส่งให้บ่ทันนะครับเราจัดส่งให้รอบเช้าแต่เช้าเลยครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับหมอก นะครับมีหมอกอากาศเริ่มหนาวแล้วเข้าหน้าหนาว นะครับ นะครับมื้อนี้ทักทายพี่ทักทายน้องนะครับอ่ากับบรรยากาศจัดส่งขี้ไก่แกบเตรียมส่งนะครับเราสิไปส่งลูกค้าพุ่นละครับ ทางอำเภอกระนวนนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับสองร้อยกระสอบอ่าอ่ารอติดตามชมฝากติดตามชมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับผู้เขามาชมนะครับอยากได้ขี้ไก่แกบนะครับราคาปลีกอ่านะครับจัดส่งตั้งแต่หนึ่งร้อยกระสอบนะครับขึ้นไปถึงสองร้อยกระสอบนี่รถกระบะเฮา จัดส่งฮอดไร่ฮอดสวนเก็บเงินปลายทางนะครับบริการพี่บริการน้องอ่า ด้วยความ ประทับใจนะครับจัดส่งฮอดไร่ฮอดสวน นะครับเตรียมรอรับได้เลยนะครับสั่งมื้อนี้จัดส่งให้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอ่าปุ๋ยขี้ไก่แกบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยมาหม้องนี้หม้องเดียวได้หลายอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นขี้ไก่แกบขี้ไก่อัดเม็ดขี้วัวนะครับขี้หมูเป็นวัตถุดิบทางการเกษตรนี่แหละครับร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยไปสะดวกมาสะดวกไปง่ายมาง่ายนะครับติดถนนใหญ่ นะครับ อ่าฝาก ไว้นะครับพี่น้อง ปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับ อยู่ในโกดังมหาสารคามมีหลายนะครับมีหลากหลายนะครับมีจัดส่งให้พี่ให้น้องได้ทุกมื้อนะครับบ่ว่าสิเป็นรถเล็กรถใหญ่นะครับจัดส่งให้ได้ นี่แหละครับไปบ่ถึกมาบ่ถึกนะครับ ติดต่อทางร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยทางเพจแล้วก็ทาง อ่า Facebook นะครับที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้านะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้ายินดีให้บริการ ทุกทุกท่านนะครับ อ่าเราจะไปชมคลิป ต่อไปนะครับ บรรยากาศ ในการจัดส่ง นะครับตามท้องไร่ท้องนา ตามไร่ตามสวนพี่ให้น้อง เนี่ยสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ